ก็ เปลี่ยนสีผมอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทำเองนะคะ อันนี้คือทรีทเมนต์สีนะคะของร้านนุชนะคะ อันนี้จะเป็นเขียวสดกับเขียวใบตองอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาดูสีพรุ่งนี้ทีนึงนะคะ แล้วก็เติมโคนข้างหลังแล้วนะคะ หลังจากที่ยาวมาประมาณนี้เลย คือไม่ไม่ทำสีนานแล้วนะคะ ทำเองแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เซตให้ดูนะคะว่า ออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ หนีบให้ดูด้วยว่า สีผมจะออกมาสวยแค่ไหน ใส่เขียวใหม่ เขียวฟ้า เขียวสองเขียวแล้วก็ฟ้าหนึ่งนะคะ จะเป็นสามสี ฮ่า <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนสีผมแล้วนะคะ สีผมที่อัดไปเมื่อวานก็คือสีผมแบบว่าเขียวแต่เขียวจืดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือลงเขียวใหม่ โอเค ไปละ เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า จบละ เดี๋ยวขอใส่น้ำมันเปล่าแป๊บนึง มันก็ใส่น้ำมันนะคะ หลายๆคนคงอยากจะรู้ว่า นุชทำสีขนาดนี้ผมเสียไหมนะคะ เสียแต่ว่าเสียน้อยมาก เสียน้อยมากขอบอก เพราะว่าเราไม่ได้ฟอกซ้ำซากนะคะ คือโคนยาวมาก็ฟอกเฉพาะโคนนะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์ของเราเนี่ย จะเป็นทรีทเมนต์ที่แบบว่าบำรุงเส้นผมไปในตัวนะคะ ทรีทเมนต์สีนั่นเองนะคะ เนี่ยที่ลงไปเนี่ยจะเป็นบำรุงในตัวนะคะ จะมีสีฟ้า สีเขียว ฟ้าเขียว เขียวจะเป็นสองสี เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกลางวันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ดูแลยังไงนะคะ ยาสระผมนุชใช้ของ L'Oreal นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาทรีทเมนต์ให้ดู ทรีทเมนต์ใช้ทรีทเมนต์ของ L'Oreal สำหรับทำสีนะคะ จะใช้หลายตัวอยู่ แต่คือว่า สระผมแนะนำว่าสำหรับคนที่ทำสีบ่อยๆนะคะ แนะนำว่าสระผมนะคะ ใช้ทรีทเมนต์แทนครีมนวดนะคะ เพราะว่าครีมนวดตามท้องตลาดทั่วไปยี่ห้อพื้นๆธรรมดาเนี่ยจะไม่เข้มข้น แต่ถ้าเป็นยาสระผม L'Oreal พวกเนี้ย หรือคือ L'Oreal Schwarzkopf Shiseido นู่นนี่นั่นนะคะ ที่ราคาอัพสูงนิดนึงเนี่ย ถ้าเป็นครีมนวดกับยาสระผมเขาเนี่ยจะเข้มข้นนิดนึงใช้ปริมาณนิดเดียวก็ได้ แต่ถ้ายาสระผมตามท้องตลาดเนี่ย แนะนำให้ใช้ควบคู่กับทรีทเมนต์ราคาแพงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เลือกให้ถูกด้วยนะคะสำหรับผมดัดผมทำสีผมยืด เออผมเส้นเล็กผมเส้นใหญ่มันจะมีแยกไปอีกนะคะ อันนี้นุชเลือกทรีทเมนต์สำหรับผมทำสีนะคะ ผมเสียน้อยมากขอบอก เสียน้อยมาก คือส่วนมากที่ส่วนมากคนทำผมสีจะผมแห้ง แล้วก็ไม่ลื่น แต่ของนุชจะลื่นนะคะ ไม่ไม่ฝืด แล้วก็ไม่กรอบ บอกเลยว่าไม่กรอบ ไม่กรอบแก๊บ ทรีทเมนต์สีถ้าสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ กระปุกละ หนึ่งร้อยหกสิบ มันแพงเพราะว่ามันผมไม่เสีย ทำแล้วผมไม่เสียจริงๆ มันเป็นทรีทเมนต์บำรุงแล้วก็กลิ่นไม่เหม็น นุชใช้สองสีนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาสีฟ้าให้ดู สีฟ้าคือตัวนี้ นะคะ จะออกเป็นน้ำเงินเนาะ เนี่ย เพราะว่ามันมืดนะ มันมืดกลางคืนแล้ว อันนี้คือสีฟ้าที่นุชใส่ควบคู่กันไปนะคะ แล้วก็ สองเขียวนี้ อันนี้คือเขียวตองเลยนะคะ เขียวตอง อันนี้คือเขียวเข้มนิดนึง นี่นะคะ อันนี้คือของที่ร้านนะจ๊ะ จะมีอยู่ไม่กี่สีนะคะ ใครที่เคยเห็นนุชอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่านุชเปลี่ยนสีผมบ่อยมากนะคะ รอบแรกจะเป็นสีแบบว่าหัวนกแก้วเลย <laughs> หลายๆสีรวมกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำ ไม่แน่ใจว่าสีม่วงกับชมพูหรือเปล่านะคะ จำไม่ได้ แล้วก็ แล้วก็มาสีม่วงอย่างเดียว แล้วก็สีเขียว สีชมพู ไปแล้ว ยังอยากจะเล่นสีแดงอยู่นะ สีแดงเลยอะ แต่คือยังยังไม่ได้เล่น ตอนนี้ก็ชอบเขียวอยู่ก็ใช้เขียวไปก่อน ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ แล้วก็เมื่อกี้คงเห็นนุชหนีบไปแล้วนะคะ หนีบผมนะคะ ใช้ตัวนี้ไม่ร้อนมือเลย ตัวช่วยนะคะ คนที่ชอบหนีบผมเองนะคะ มีตัวนี้ติดบ้านไว้จะดีมากนะคะ ไม่ร้อนนะจ๊ะ ใช้ได้ทั้งกับตัวหนีบแล้วก็ตัวหนีบที่นุชแนะนำอีกตัวหนึ่งอะของ Super V นะคะ จะโอเค ก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปอาบน้ำนอนแล้ว เป็นไงล่ะ อ่ะดูข้างหลัง เติมโคนแล้วนะคะ จากตอนแรกโคนดำใครอย่าลืมนะคะ ใครสนใจทรีทเมนต์สีนะคะ ชอบเล่นสีสีเงี้ย ติดต่อเข้ามาได้ สอบถามได้ งั้นฝันดีนะจ๊ะ